กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ FC นะฮะวันนี้ก็พอได้พระใหม่มานิดหน่อยนะครับ FC ก็เลยต้องมาลงแก้ขัดไปก่อนนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้มีธุระ อาจจะต้องหยุดนะครับอาจจะหยุดไป1วัน2วันอะไรประมาณนี้นะครับ FC นะเนื่องจากมีธุระด่วนสำคัญต้องเดินทางไกลนะครับ FC นะฮะวันนี้ก็มีใหม่อยู่1 2 1 2อันนี้เรียกว่าใหม่ได้หรือเปล่านะลูกค้าหลุดจองนะจองไว้นานมากนะครับผมหลุดจองไปนะ3นะฮะโอ้โหนานนะหลายเดือนนะฮะ แล้วก็ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเคยลงหรือยังหลวงพ่อกวย นะฮะ เนี่ยครับและองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับได้มาใหม่นะองค์นี้เคยมีองค์หนึ่งได้มาองค์หนึ่งแล้วก็ ขายไปแล้วนะฮะอันนี้จะมาใหม่นะครับวันนี้นะ จำชื่อไม่ได้แล้วนะพัชชัยอะไรดังๆเขาเล่นกันนี่แหละนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยนะครับ FC ก่อนอื่นมาดูองค์นี้เลยนะองค์นี้เนี่ย FC มาฟิตกันหลายท่านมากเลยนะ เนี่ย คือผมตอนซื้อเนี่ยโอ้โห เจ้าของเขานี่แบบเทียบหนังสือให้ดูเลยนะฮะเอารูปในหนังสือให้ดูเลยนะคือชอบพิมพ์ชอบเนื้อนะฮะเนี่ยพิมพ์เนี่ยคือแบบ มาจากองค์นี้เลย นี่นะจากในหนังสือนะ FC นี่ นะก็มีความคลับคล้ายคลับคากันอยู่นะฮะคล้ายคลึงกันอยู่นะดูใบหน้านะครับ FC นะฮะ ก็มาต่อกันค่อนข้างเยอะเลยแหละองค์นี้นะแต่ก่อนนี้ ผมก็เคยลงแล้วก็ลงแล้วนั่นไปมาต่อก็ไม่โดนผมก็ แหมใจยังรักอยู่นะฮะ มีเสมอทุนขาดทุนนะไม่มีกำไรกำไรกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ เนี่ยพิมพ์นิยมนะฮะพิมพ์นิยมมือรองนะครับ นี่นะผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะ นี่ เนี่ย ผิวแบบ สนิมน้ำตาลผิวน้ำตาลคุมเลยนะตามซอกก็แบบนะ นี่นะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เอา เนี่ยใต้ฐานนะครับ เป็นช่อแบบ สบายแต่แบบนูนๆมนๆนะฮะ นี่ เหมือนจะเคาะอะไรให้เข้ากรอบอะไรสักอย่าง นะครับเรียกว่ามีที่มาที่ไปเลยองค์นี้นะฮะมีสตอรี่นะมีเรื่องเล่านะครับ FC นะฮะแม่ชอบดูใบหน้าของท่านนี่เหมือนดูหนังสือเลยนะครับ นี่ฮะมีเนี่ยมีขี้ยุงด้วยนะมีขี้มดตดยุงนะ ชอบแบบพระที่มีแบบขี้มดตดยุงนะ ขี้ยุงนะฮะ วันนี้เอาไป 4,000 แล้วกันนะครับ FC นะ ไป 4,000 นะ อาจจะต้อง มีขาดทุนกันบ้างแล้วล่ะวันนี้นะครับ นะ 4,000 เนี่ยองค์หน้าบากนิดนึงนะองค์บากนะองค์บากนะ พระกาวานการเวลามานานนะฮะ ก็ต้องมีกันบ้างนะครับผม 4,000 บาทนะฮะ แล้วก็มาองค์นี้นะครับ5ชายองค์นี้ก็แหมนะ ลงบ่อยแล้วนะครับผมก็จะหารูปเทียบก็ไม่เจอนะแต่พระนี่เขาใช้มาจริงนะฮะใช้มาจริงนะครับผมเนี่ยเนื้อเขียวปัดเลยนะครับเนื้อเขียวปัดเลยพิมพ์ขี้ตา5ชายนะพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับผม นี่นะฮะ เนื้อหา โลหะเขียวมากแล้วดูใต้ฐานเนี่ย กระแสโลหะเนี่ยความเก่าแบบนี้นะ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ FC ไม่ได้เกิดกันแบบ ปี2ปีเกิดไม่ได้นะครับผมเนี่ยความเก่ากระแสความแห้งเก่า แบบนี้นะฮะ FC นะครับเนี่ยยิ่งส่องยิ่งลึกซึ้งนะฮะฟิตเลยนะองค์นี้น่าจะซื้อมาจากสิงห์บุรีนี่ นะฮะองค์นี้นะครับเนี่ย ชอบมากเลยชอบพิมพ์เนื้อนะฮะชอบพิมพ์เนื้อนะเนี่ยนะกระแสโลหะเนี่ยเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์นะฮะ บางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกแหละ อันไหนที่ผมชอบ FC อาจจะไม่ชอบเป็นเรื่องปกตินะอันไหน FC ชอบผมอาจจะเฉยๆนะบางทีนะครับ นี่ฮะ องค์นี้เอา เท่ากันนะเปิดกันซอฟๆปกติเปิด 7-8 พันวันนี้เอา 4,000 นะครับ FC นะ 4,000 นะครับ สังกัจจายวัดขวางพิมพ์เสียงตัวองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเคยลงหรือยังแต่ผมได้มาคู่กันอีกองค์ก็ยังอยู่นะแต่ผมยังไม่เห็นนะผมไม่รู้ไปวางไว้ไหนนะ องค์นี้อาจจะยังไม่เคยลงก็ได้นะ เนี่ยแต่องค์เนี้ยผมว่ายังไม่ลงนะนี้เนี่ยแล้วสวยกว่าองค์นี้สวยกว่า นะครับองค์ก่อนเนี่ยยังไม่โดนเลยต่อกันไม่โดนเลยนะครับเนี่ย นะ พระสังกัจจายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกุวัดขวางพิมพ์เสียนโตนะ เอา 3,500 แล้วกันองค์นี้นะ 3,500 นะครับ FC นะ ราคาเบาๆนะแท้ดูง่ายๆนะครับ 3,500 นะฮะ พระแท้ดูง่ายๆทันหลวงพ่อเงินนะครับทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ นี่ฮะราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับราคาขึ้นลงลงนะแมลงเยอะหน่อยนะครับ FC แมลงเยอะหน่อยขออภัยเพราะว่าฝนตกนะพูดถึงฝนเนี่ยโอ้โหนะช่วงนี้ตกหนักนะเวลาไม่ตกเราก็บ่นกันพอตกแล้วก็ <laughs> นี่แหละก็มีปัญหาตามมาแมงมงแมงเม่าเข้าบ้านนะฮะน้ำท่วมขังกันมั่งนะฮะก็นั่นนะฮะไม่มีอะไรพอดีนะฮะไม่มีอะไรพอดีนะฮะ ประเทศไทยเราเนี่ยนะโลกของเราไม่มีอะไรพอดีนะฮะ ถัดมาปิดตาสำริดนะครับผมปิดตาสำริดนะฮะนี่นะ ซื้อมาแพงเลยนะชอบความเก่านะฟิตเข้ามาเลยเนี่ย ซื้อสายตรงพระสำริดมาเลยเนี่ย นะ องค์นี้เอาแบบขายกันเลยเนาะ เอาไป 2,000 นะครับ FC นะ เอาไป 2,000 แล้วกันนะฮะ สำริดแน่นๆเลยเนี่ย สภาพใช้ช้ำๆรูดๆมาหน่อยนะ 2,000 นะฮะ FC นะฮะ ถัดมาองค์นี้ หลุดจองเนี่ยนะพิมพ์ขี้ตาสามชาย นะในตำนานเลยนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายในตำนานนะฮะสดๆเลยนะฮะองค์นี้นะครับผมจริงๆแล้วเขาก็โอนเงินมัดจำโอนเงินจองมานะ เนี่ยแต่ว่า ผมโอนคืนกลับไปนะเพราะว่าเขาบอกว่า ช่วงนี้ยัง ไม่สะดวกนะก็โอนคืนกลับไปแล้วนะนี่ นะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับสามชายนะฮะพิมพ์โบราณจะเรียกว่าพิมพ์โบราณหรือว่า แล้วแต่จะเรียกกันเลยนะพิมพ์ช่างชาวบ้านอะไรแล้วแต่นะครับนี่ฮะเนื้อเขียวมากนะครับนี่แต่ฐานจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ เนื้อเขียวสุดๆเลยนะครับ FC นะฮะ เอาเท่าไหร่ดีนะฮะเอา 5,000 แล้วกันองค์นี้นะ ทุนมาสูงมากนะวิดทุนเลยละขายกันแบบนั่นนะฮะ 5,000 แล้วกันนะครับ FC นะ ให้คุณค่าความเก่าความคลาสสิกนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองดูนะครับ FC นะฮะ พอเราเผื่อผมจะแบบ ถั่วๆแล้ว มีมุมมีทางที่จะแบบไปนะ FC นะครับก็คุยกันได้นะครับผม ถัดมานะครับก็เป็นเนี่ยพัดชัยนะ ผมลืมนะครับ ผมลืมจริงๆเนี่ยไม่จะบอกยังไงเลยเนี่ยผมลืม พัดชัยอะไรนะ เนี่ย เคยได้มาองค์หนึ่งขายไปแล้วนะนี่ เขาเล่นกันนั่นแหละนะครับ FC เนี่ย นะ ผมว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะเนื้อหาแบบนี้นะครับผมเล่นง่ายเล่นจบเลยนะครับผม เอา 3,500 แล้วกันนะครับ FC นะฮะ ผมลืมผมนึกไม่ออกนะกราบขออภัยจริงๆนะครับผมลืมนึกไม่ออกนะฮะ แล้วก็ หลวงพ่อกวยนะ ผมจำไม่ได้ว่าเคยลงหรือยังนะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะอันนี้ออกสี แดงผิวหิ้งเก่าเก็บทั้งคู่เลยนะ หิ้งเก่าเก็บทั้งคู่เลยนะอันนี้เป็นเนื้อขาวนะข้างหลังก็มีเนี่ย หลวงพ่อกวยแบบนี้นะไม่แน่ใจปีนะครับเนี่ย ผงน้ำมันนะฮะไม่แน่ใจว่าเคยลงหรือยังนะครับ ถ้าเคยลงไปแล้วกราบขออภัยด้วยนะเพราะว่า บางทีผมก็จำไม่ได้ว่าเวลาลงนั้นขายไปหรือยังหรือว่า ยังเหลือนี้เพราะว่าช่วงนั้นมันมีช่วงที่ว่าผมได้เหมามานะครับผม เนี่ยนะ อันนี้เป็นเนื้อแดงนะแล้วก็มีฝังพวก เหมือนพลอยเหมือนอะไรด้วยนะครับผม นี่ฮะ นี่เป็นนาคเอ้ยไม่ใช่ไม่นาคปก อันนี้ปกโพนะพิมพ์ปกโพนะ นี่อันนี้ก็พิมพ์เป็นหลังหลวงพ่อนะครับผม เอาองค์ละ 3,000 นะครับ FC นะ องค์ละ 3,000 นะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออนุญาตซื้อกันง่ายขายกันจบเลยนะครับราคานี้อย่างเงี้ย พระหลักล้านนะครับหลักล้านหลักล้านนะครับผม เนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยอย่างวัดขวางเนี่ย เป็นพระราคาอย่างเงี้ยผมขายประกันเลยนะเพราะพระราคาเขาอยู่เงี้ยไม่เกิน 4-5 พันนะอันนี้เป็นราคาที่แบบทั่วไป นะครับ 3,500 ผมขายการันตีเลยรับประกันเลยแต่พระหลักล้านเนี่ย รับประกันกันขายก็หลักพันนะครับ FC นะฮะขายเหมือนกับราคาดูที่ชอบซื้อที่ใช่จ่ายกันจบนะฮะวัดดวงวัดใจกันนะครับผม นะฮะ ถัดมานะครับ ไปดูงาก่อนนะครับ สิงงาแกะนะครับผมนี่นะ อันนี้เป็นของที่ ยังซื้อกันไม่ขาดนะเหมือนหิ้วเขามานะสิงสามขวัญนะฮะสิงสามขวัญนะฮะเขาเรียกว่าสิงสามขวัญปากเจาะนะครับเจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะช่วงนี้หลวงพ่อเดิมก็กำลังมาแรงนะฮะนี่ฮะ เรียกว่าธรรมชาติเลยนะอันนี้ไม่ได้มีแบบ ไม่ใช่มีไปทอดไปย่างมาเลยนะฮะงานนี่นะครับผม สวยธรรมชาติเลยนะครับนี่ นะฮะ สิงห์หลวงพ่อเดิมงาแกะนะครับผม ก็ ผมไม่ค่อยถูกกับพวกเขี้ยวงากะลาแกะเท่าไหร่เอามาขายซื้อมาเนี่ยมันก็ติดมืออันนี้เลยต้องขออยู่เข้ามาว่าทุนแพงนะ ทุนแพงนะครับ นี่นะ เอาขออนุญาตเปิดที่ 7,000 แล้วกันนะ 7,000 บาทนะฮะสิงงาแกะตัวนี้นะครับเนี่ย มีราคาในใจเท่าไหร่ก็ลองว่ากันมานะฮะเดี๋ยว ต่อรองกันได้เดี๋ยว ว่ากันนะครับ FC นะฮะ ถัดมานะครับสุดท้ายนะครับโอ้โหอันนี้ชอบมากเลยนะฮะ จอบเล็ก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ พิมพ์แข้งตรงนะฮะ แข้งตรงเนื้อเคี้ยวนะกระแสลงหะทุกอย่างอะไรลงตัวหมดเลยนะความหักเนี่ยหัก ห่วงนะ ห่วงหักแบบ คลาสสิกเลยนะครับผม นะฮะนี่ หักเก่าแล้วนะครับเนี่ยทุกอย่างคือ เดิมๆหมดนะมีห่วงอย่างเดียวนะครับที่หักไปนะครับ นี่นะฮะ เนื้อเขียวมากนะผมดูยังไงก็แท้ดูง่ายนะจอมนี้นะครับดูส่วนตัวผมนะโดยส่วนตัวผมนะครับผม ดูยังไงก็เป็นพระที่แท้ดูง่าย นะครับนี่ องค์ประกอบนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงเนื้อหาโลหะต่างๆนะครับ องค์นี้ขออนุญาต ซื้อกันง่ายขายกันจบนะราคานี้นะครับ FC นะ ซื้อกันง่ายขายกันจบเลยนะครับ เอาไป 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะจอบเล็กอันนี้นะครับผม สุดคลาสสิกนะครับ FC นะสุดคลาสสิกเลยครับ ประมาณนี้นะครับ FC นะฮะเอาเรียกว่าแก้เหงาแก้คิดถึงกันไปนะฮะ เนี่ย แมลงเต็มเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดนะครับพรุ่งนี้หยุดนะครับ FC นะฮะหยุดแน่นอนพรุ่งนี้นะครับ ต้องบอก FC ก่อนบางท่านจะได้แบบไม่ต้องรอนะบางท่านแบบทักมากัน5 ทุ่มเที่ยงคืนจารย์แซบมีคลิปวันนี้ยังไม่ได้นอนเลยรอ <laughs> กราบขออภัยจริงๆนะครับผมอันไหนช่วงไหนบอกกันได้ก็บอกกันนะครับ FC นะฮะอย่างเงี้ยผมวางแผนแน่นอนแล้วว่าพรุ่งนี้เดินทางไกลนะฮะเนื่องจากมีงานผู้หลักผู้ใหญ่ ใช้ไปดูสถานที่การจัดงานนะครับผมก็ต้องไปนะเพราะว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะฮะอย่างที่บอกแหละว่าต้อง ทำงานหลายๆทางเนาะ ช่วงนี้นะยุคนี้นะครับขายพระอย่างเดียวก็ ไม่น่าจะนั่นนะ ฮะเศรษฐกิจก็นี่ละถดถอยนะครับช่วงนี้นะครับผม FC หลายคนก็บ่นนะ FC หลายคนก็บ่นโอ้โหช่วงนี้เงินทองหายากนะยิ่งบอกยิ่งช่วงใกล้ปิดเทอมนี่ก็นะแย่นะครับผมก็เลยแบบสลับบ้างนะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่ว่าหวือหวาฉูดฉาดบ้างมากนะครับผมเพราะว่าซื้อมาบางที ราคาแรงทุกวันนี้บางทีซื้อมาเนี่ยราคาต้นทุนนะ 2,000 3,000 มาเปิดแบบ 4-5,000 เนี่ย FC ก็แบบ นั่นแหละนะนิ่งแล้วนะครับผมเข้าใจนะฮะสถานการณ์แบบนี้นะฮะทุกคนก็เจอเหมือนกันนะฮะเราจะขายทางไหน Facebook YouTube ทางเว็บอะไรก็แล้วแต่นะฮะเจอปัญหาเรื่องเนี่ย การไม่มีเงินนะพูดง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องไปโทษอะไรเลยนะครับผมนะฮะเงินหมดกันนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือแอดไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าเพิ่มเพื่อนที่เบอร์หมายเลขโทรศัพท์นี้ได้เลยนะครับแอดไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปก็ตามที่ผมปักหมุดไว้ที่เป็นภาษาอังกฤษที่ว่าปักหมุดนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ